ในการถัดไปครับกันที่ 12 ขบวนที่ 15 นะครับชื่อขบวนกันฉอกษัตริย์นะครับ จากอำเภอปทุมรัฐนะครับเจ้าภาพร่วมอำเภอเกษตรวิสัย แล้วก็อบททุกแห่งในพื้นที่อำเภอเกษตรวิสัยอำเภอปทุมรัฐ หน่วยงานสนับสนุนครับส่วนราชการสถานศึกษาวัดพ่อค้าประชาชนในพื้นที่ นะครับสดับรับฟังการขับร้องก่อนลำโดยคุณแม่หมอลำมุกดาเมืองนคร ที่ปรึกษาสมาคมหมอลำอีสานจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ค่ะกัณฑ์ฉอกษัตริย์เป็นกัณฑ์ที่ทั้ง6กษัตริย์ถึงวิสัญญีภาพสลบลงเมื่อได้พบหน้าณอาสมดาบสที่เขาวงกตจนเกิดอัศจรรย์แห่งฝนโบกขรพรรษขึ้น
มาบัดนี้กล่าวถึงองค์พระเวทเจ้าผู้เนาอยู่เขาวงกต หิมพานต์หนทางโคดป่าไม่นาเป็นแสนสั้น อยู่น้ำกันกับน้องมาที่ท้องอยู่กลางป่า ตั้งแต่ทานโนออนลาพาดันเป็นดวงจร ใจมาที่เฮงฮอนอาวรห่วงบ่มีหาย ได้ตั้ง2 เดือนปลายตั้งแต่เนาในไพ่พวง ห่วงหลายเด้น้อลูกหลาสองบุตาน้อยอ่อน ย่านถึกแสถึกขอนพามเท่ากะนำตี กำเจ้ามีตั้งแต่น้อยได้พ้อยภาคจากอาสม แดนสมสารเสสัตว์เข้าป่าเขาขี้คอย เป็นท่าสาแต่ยัง น้อย ตาพำคอยสีมือ สั่ง อยากกินหยังกะบ่พอทนหิวหนอแต่ละวัน มาที่เอ๋ย นางอย่าคิดจังสันพญาเวทขานไข ลูกที่เฮาท่านไปอย่าจมนำเถิดน้อเจ้า ขั้นบุญเฮามีจริงแท้ลูกเฮาแม่ต้องกลับเต้า เจ้าอย่ามองบนเศร้าบำเพ็ญสร้างอีกต่อไป บุญของเฮาจังสิได้ กลับมาอีกคือหลังได้น้อง ตอนหมู่เฮาอยู่ในวังอยู่สบายสุขแท้ ตอนนี้แม่อุกใจหอน อยู่น้ำดอนนอนนัง ป่า อาศัยภายโนภาคหน้าบุญนั้นสิทรงเฮา บ่ต้องคิดบ่ต้องเว้าอย่าเอาอังทนอุกมาที่เอ๋ย บำเพ็ญเพียรสิเบิดทุกบุญพลาสิมาพอ เสียงอย่างนอจอเจหอง คือเสียงกองดอกแข้ง ปี ไผ
ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะเจ้าภาพขบวนจากอำเภอปทุมรัฐในการฉอกษัตริย์ในครั้งนี้ค่ะทั้งอำเภอเกษตรวิสัยอำเภอปทุมรัฐอปททุกแห่งในทั้งสองอำเภอนี้ค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่หมอลำมุกดาเมืองนครจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งในการฉอกษัตริย์นะคะอานิสงส์ของผู้บูชากันนี้ก็จะได้เป็นผู้ที่เจริญด้วยพร4ประการคืออายุวรรณะสุขะพละทุกๆชาติไปค่ะ ขอเสียงปรบมือขอบพระคุณทีมงานจากโรงเรียนอำเภอปทุมรัฐอำเภอเกษตรวิสัยด้วยค่ะขอบพระคุณ นางรำได้ที่ฟ้อนรำได้อย่างสวยสดงดงามนะคะ เครื่องแต่งกายสวยงามมากจริงๆค่ะ ค่ะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะลำดับต่อไปเป็นกันที่ 13 ที่ชื่อว่านครกัน พระเจ้าสนชัยตรัสสารภาพผิดขอขมาโทษต่อพระเวสสันดรแล้วอ้อนวอนพระโอรสให้กลับคืนพระนคร พระเวสสันดรทรงรับเชิญลาเพศนักพรตพร้อมทั้งพระนางมัตสี แล้วเสร็จเข้าพิธีราชาภิเษกในมงคลสถานครั้นได้ฤกษ์กำหนดนิวัตพระนครก็ทรงเครื่องราชูปโภคแบบมหากษัตริย์ด้วยพระเกียรติยศทำกลางเสวกามาศราชบริพารเป็นเวลา2 เดือนก็เสด็จถึงนครศรีพี